บทอาขยานบทเลือก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สักวา สักวาวานอื่น มีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมาน ที่วานม กลิ่นประเทียบเปรียบดวง พวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้ม ด้วยรมลม แม้ลอลามยามหยาบ ไม่ปราบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเขตคม ผู้ดีไพรไม่ประกอบ ชอบอารมณ์ ใครฟังลมเหมือนหน้า ละอาเอ่ย